สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตีห้าแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เราวันนี้เราจะไปเข้าค่ายกับโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ โอ้ my god ย้อนแสงมากคารอนสวัสดี โอ้ย
ต้องฝั่งนี้แสงเข้าฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ย สวัสดี ทุกคน อุ้ย ทุกคนตอนนี้ก็คือกี่โมงแล้วทำไมมันมืดมากเลย
ที่ดูก่อนอะไรนะ
พี่โต พี่โต
สี่พัน
จีเลย คนเหมือนกัจจิเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวไหนคะ จะโอค่ะ เปิดช่องให้หน่อยค่ะ
Travel with Susie เย้
เย้ ซี ทุกคนอันนี้เรามาดูอะไรกันคะเนี่ย เรามาดูช้างใช่ไหมคะ
ค่อยๆนั่งเลยเฮ้ย โอ้โห เตะจุ้ยโชว์ให้ ขนส่งสิ่งของครับ เอาเรียบร้อยครับตายรอบนี้ เอาละครับมาเอ้ย โอ้ โอ้ยแม่เซฟไปได้ครับปรบมือน้องกันหน่อย
ใช่
เล่นของเลย
เสือดำ